หวานฉ่ำแก้วเสต๊อดหน้ากระชากวัย นานๆจะได้เห็นแก้วอภิรดีลงรูปคู่กับพลตรีวินไทยสุวารีหรือเสต๊อดโฆษกกองทัพบกที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเข้มข้นด้วยลุคสุดมาดขรึมแต่น้อยครั้งที่จะได้เห็นมุมหวานๆน่ารักน่ารักแบบนี้ทำให้คนโสดได้อิจฉาสำหรับแก้วอภิรดีและเสต๊อดนั้นแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยแก้วอภิรดีเปิดใจหลังจดทะเบียนสมรสว่าเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่ทางคุณต๊อดทำให้เธอเองก็รู้สึกมั่นใจขึ้นดีใจแต่ฝ่ายชายเขาก็ยังอยู่ที่เดิมกับครอบครัวของเขาแม้จะไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเหมือนกับคู่อื่นๆแต่ก็รู้สึกดีที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเพียงแค่มั่นใจกันมากขึ้นเพราะส่วนตัวคิดว่าพันธะต่างๆมันสู้ความซื่อสัตย์และความจริงใจไม่ได้ส่วนสาเหตุที่ไม่ยอมย้ายไปอยู่ด้วยกันทั้งที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วนั้นแก้วอภิรดีแจ้งว่าเพราะคบหากันมานานถึงแปดปีจึงรู้ว่าหากอยู่ด้วยกันก็คงจะยิ่งทะเลาะกันมากและอาจจะเลิกกันเร็วขึ้นเพราะต่างคนต่างมีความเป็นผู้นำด้วยกันทั้งคู่และล่าสุดแก้วอภิรดีในวัย ห้าสิบเก้า ปีก็เพิ่งจะตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตและล่าสุดผ่านมาสามเดือนแก้วได้โชว์หน้าใหม่ให้ทุกคนได้เห็นซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าเด็กลงแบบสุดจนทำเอาเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมเป็นจำนวนมาก